มื้อนี้ไฮโซมาสวนทุเรียนจ้าผู้ใดสิรับหนามทุเรียนบ่จ้าเว้าเล่นเด้อจ้า อย่ามีเรื่องกับไฮโซสาวเด้อย่า ไฮโซสิได้กินทุเรียนแล้ว ยายยาย มากินหนูสิพามาลักกินเงาะ
โอ้ อย่าไปลักเพิ่นมาไปซื้อเพิ่น
อะไรซื้อแล้วซิมก่อนก่อนที่เจ้าจะไปซื้อเฮามาลักซิมก่อน หวานบ่หวานเอาหนูแกะให้ยาย
บ่ว่าให้เราบ่
สดจากต้น เฮาค่อยไปซื้อ
โอ้สดอีหลีพี่น้องสดๆเลย สดๆอีหลีเลย
หวานบ่
อืมหวาน
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับไฮโซสาวบ้านนาเนาะมื้อนี้ไฮโซพามาเที่ยวอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มาเบิงมาอยู่กับภูเขาธรรมชาติเห็นบ่ ฟ้าอึมครึมมื้อนี้แต่ว่าบ่ตกหรอกครึมซื่อๆไปมื้อนี้เฮาสิไปพาไปเลาะไปเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไฮโซสาวจะพามาสวนเงาะเนาะโอ้ยไฮโซอยากกินเงาะมากเลยสดๆจากต้นเลยนี่พี่น้องพี่ นี่จ้าเงาะอยู่สวน ไฮโซสาวจะซิมให้เบิง หอม หวาน Amazing มาจ้าเงาะเนี่ย
ไปทางใดเข้าไป
จากหน่วยก่อน เจ้าของเพิ่นสิมาจ้า เจ้าของเพิ่นมาแล้ว ไฮโซมาหาแต่ละ ยายยาย มากินหนูสิพามาลักกินเงาะ
โอ้ อย่าไปลักเพิ่นมาไปซื้อเพิ่น
อะไรซื้อแล้วซิมก่อนก่อนที่เจ้าจะไปซื้อเฮามาลักซิมก่อน หวานบ่หวานเอาหนูแกะให้ยาย
บ่ว่าให้เราบ่
สดจากต้น เฮาค่อยไปซื้อ
โอ้สดอีหลีพี่น้องสดๆเลย สดๆอีหลีเลย
หวานบ่
อืมหวาน
อันนี้เฮามา อ่านสำรวจก่อนว่าหวานบ่หวานเดี๋ยวเฮาจะไปซื้อเพิ่นเนาะบ่ได้มาลักโอ๊ยลักซิมก่อนแล้วก็ไปซื้อโอ๊ยไป
ไปซื้อไปซื้อ
นี่นะจ๊ะพี่น้องเงาะ อยู่ในสวนสดๆจากไร่ มีแต่ต้นเงาะ ธรรมชาติสุดๆอยู่บ้านม่วงเด้อจ้าอำเภอสังคมหนองคาย บ้านบางม่น หวาน สดจากต้นจ้ะ กินเงาะแล้วเราจะไปกินทุเรียนนะ เพิ่นบ่ฉีดยาเด้เรากินได้เลย สุดยอด บรรยากาศดีมาก แดงเต็มต้นเลย นี่ เฮามาซิมเงาะอยู่ในสวน เงาะโลละ25 บาทเนาะเงาะโรงเรียน เก็บเองเลยเฮาสั่ง ประมาณ บรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง รอบนี้มีแต่เป็นภูเขาหมดเลย ป๊าดพี่น้อง บักเงาะ ตอนนี้ไฮโซสาวอยู่สวนบักเงาะเพีย เบิ่ง เบิดนี่ประมาณ 100 ไร่เด้อพี่น้อง เบิดภูเขานี่มีแต่บักเงาะเพีย อ่อนซ้อนบ่มันกำลังเขียวเขาจะไปหาหน่วยแดงๆ ไปหาลักซิมเบิ่ง ฝั่งนี้เป็นอัน สวนยางเด้เนี่ย เพีย ป๊าด อ่อนซ้อนแท้ว่ะ ซิมได้บ่ ซิมก่อนนะ <laughs> เจ้าของมันอยู่ไสบ่รู้ มื้อนี้มาสวนบักเงาะเนาะ เนี่ยหวานหวาน เพิ่นใส่ยาข้อยตายก่อนหมู่นี่นะ น่ะภูเขา ล้อมรอบเลย สวยงามพี่น้องเฮาอยู่บ้าน
ทะเลหมอก ว่าตอนเช้าๆนี่ทะเลหมอกเป็นทะเลหมอก
อ๋อ หน้าหนาวคือสิงามเนาะ
อืม
อยู่บ้านวังมน อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มาเที่ยวสวนเงาะเพีย อ่อนซ้อนแห้งเพีย ป๊าด เพีย มาเด้อโลละ25 บาทซื้ออยู่สวนบ่รู้ข้างนอกเพิ่นขายเท่าใดตลาดเนาะ ถ้าเฮาซื้อกะเพิ่นขายโล25 บาทเก็บเองเลยเลยจ้ะ แซ่บนำ ซิมให้เบิ่ง คันเพิ่นใส่ยาน่ะไฮโซคือสิบ่น้ำลายฟูปากบ่ล่ะโอ๊ยงึดหลายซิมอีกก่อน หวาน ไปเข้าไปเบิ่งต่อ พี่น้องต้นทุเรียนเด้อพี่ ไฮโซสิพามาเบิ่งทุเรียนพี่ ปาดอ่อนซ้อนทุเรียน งามบ่ทุเรียน สวนทุเรียนค่ะอยู่บ้านวังมนอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายปาด ปาดพี่น้องทุเรียนพันธุ์หมอนทอง เพีย เพียเพียพุ่นต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9ต้นหนึ่งมี9เกือบ10หน่วย ไฮโซ มื้อนี้ไฮโซมาสวนทุเรียนจ้าผู้ใดสิรับหนามทุเรียนบ่จ้าเว้าเล่นเด้อจ้า อย่ามีเรื่องกับไฮโซสาวเด้อย่า ไฮโซสิได้กินทุเรียนแล้ว หมอนทองเนาะอยู่บ้านอำเภอวังม่วง อิหยังก่อน
วังมน
<laughs> อยู่บ้านวังมนอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายอยู่จังหวัดหนองคายบ้านไฮโซสาวนะครับ
อันนี้สวนของอบต.จันทร์
สวนอบจ.จันทร์ว่าซั่นเปีย อู้สวนทุเรียน ไปเบิ่งสวนทุเรียนกันเลยพุ่นทางใน นี่เลิศ นี่เห็นนี่ ต้นทุเรียน นี่สนั่นบ่
เพิ่นขายเบิดแล้ว
ขายเป็นกล่องหมดแล้วเนาะ
อืม
ซ่อนเนาะ ที่บอกที่มูลมอนนั่นน่ะ
อืมนี่ล่ะ
แต่ว่าบรรยากาศดีดีอันนี้คือต้นสมเขียวหวาน ต้นสมเขียวหวานเนาะเนี่ย เพิ่นปลูกไว้เต็มเลยยังบ่ออกหน่วย นี่ อันนี้คือต้นทุเรียนขายไปเบิดแล้ว นี่บ่แม่นบักนาวแม่นบ่ ส้มเขียวหวาน เปรี้ยวเหมือนไฮโซบ่ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าจะไปสวนไหนต่อเนาะ ตอนนี้อยู่ หน้าผาวัดผาตากเสื้อนะครับ อยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย นี่คือบรรยากาศหน้าผา ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำโขงครับ แล้วฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว มีทางแยกสามเลย แม่น้ำโขง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวไฮโซสิพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะ บรรยากาศ วัดผาตากเสื้ออ๋อความสูง ข้างล่างนะพี่น้อง เพีย ข้างล่างจะเป็นถนนเห็นบ่ นะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงกันไว้ เราขึ้นมาหน้าผาแบบสูงมากเลย ก็สิเบิ่ง มื้อนี้วันหยุดเนาะ วันอาทิตย์ เดี๋ยวพาเดินดู สวยมากเลย เพีย ป๊าด งามบ่ ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้เพิ่นบ่ให้ไปนั่งเด้อ เพิ่นปิดไว้ นี่สวยมากเลย เค ตอนนี้เราอยู่ หน้าผาวัดผาตากเสื้อสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายเนาะพุ่นน่ะ ไปเบิ่งกันเลย ป๊าดในน้ำโขง แดดกำลังออก ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นี่เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งตรง สกายวอล์ก ไป นี่เรามาถึงผาตากเสื้อแล้ว อยู่ที่หนองคายอำเภอสังคมเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งสกายวอล์ก นี่สกายวอล์กเนาะตรงไป นี่วัดผาตากเสื้อครับ เอาสีฟ้าก่อนเด้อก่อนขึ้นสกายวอล์ก นี่ก็กฎระเบียบ ในการขึ้นเด้อ ที่แรกแห่งเดียวในหนองคาย หาน้ำอาหารเครื่องดื่ม น้ำสัตว์ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันเลย ถุงเท้าสีฟ้าก่อนเด้อ ก่อนที่จะขึ้นสกายวอล์ก มาแล้วจ้ พี่น้องไฮโซสาวพามาเที่ยวสกายวอล์กที่วัดผาตากเสื้ออยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเพียบรรยากาศ เห็นแม่น้ำโขงฝั่งนู้นฝั่งลาวเนาะ พุ่นน่ะแต่กี้เราอยู่ตรงถนนตรงนั้นเนาะขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้พี่น้อง สูงมากเลยสกายวอล์ก ที่นี่แห่งแรก ในเมืองหนองคายเนาะ สวยบ่พี่น้อง มาเที่ยวหนองคายเด้อมาหาไฮโซสาวเดี๋ยวไฮโซสาวพาเที่ยว พี่สวย มื้อนี้ ข้างล่างก็บ่ค่อยน่ากลัวเท่าใดเนาะ สวยบ่ วิวงาม ไปเบิ่งเราจะพาไปเลาะตรงไหนอีก
ไป อันพาไปเลาะ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอยู่เดะเสียวอยู่ สูงมาก
เพิ่นก็ถ่าย YouTube
งามงามธรรมชาติ โอเคพี่น้องสำหรับทริปมื้อนี้ของไฮโซสาวบ้านนามาเที่ยวอำเภอสังคมเนาะไปสวนเงาะ สวนทุเรียน ไปลักซิมอันบักเงาะเขาหั่นนะ พาเที่ยวเมืองหนองคายนี่แหละ อันนี้ก็สกายวอล์กวัดผาตากเสื้อเนาะมาเทื่อแรกครั้งแรกที่มาเพิ่นเปิดโดนแล้วล่ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์คนบ่ค่อยหลายฝนเพิ่งตกเนาะดีและแดดกำลังออกสำหรับมื้อนี้ไฮโซสาวสิไปเลยเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ ท่านผู้ชมที่รับชมปะไปเลาะเนาะในเพจ Facebook กับ YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไฮโซสาวพาไปเลาะไปในทีมม่วนๆเฮ็ดคลิปม่วนๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นกำลังใจให้ไฮโซสาวด้วยจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า